สวัสดีค่ะ พวกเราก็
เนี่ย
วันนี้ก็ขี่รถเล่นแถว บ้านเราแถวเสรีไทย
เสรีไทย
ตามหาของกินแล้วก็อ่อนก่อนจะไปออกกำลังกายเราก็ต้องหาของกินรองท้องนิดนึง
ร้านของกินเยอะมากนะ
ของกินเยอะมากนะคะในหมู่บ้านนี้
เข้าไปหมู่หมู่บ้านสหกรณ์
เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเราจะไปกินที่ไหนร้านอะไร รอติดตามกันนะคะ
วันนี้ เราจะไปออกกำลังกายครับ เราก็เลยมา มาคาเฟ่ก่อนเพราะว่าตองอ่ะเขา อยากกิน อะไรเย็นๆครับเราผมบอกว่าผมไปออกมาดูชุดผมนะยังเป็นชุดที่เตรียมออกกำลังกายนะครับแต่ถ้าคุณแพนไปที่กองนะครับมันจะไม่ใช่แบบนี้นะ เนี่ยผมมาร้านเนี่ยครับ Need Garden Cafe
อืม
เดี๋ยวผมไปดูว่าผมสั่งอะไรบ้างนะครับ
ไหนมันมีเมนูอะไรบ้าง
เมนูเยอะนะดู เป็นพวกเนี้ยข้าวหน้าไก่
อืม
แล้วก็เนี่ย ขาหมู ราดหน้าแต่เราสั่งอันนี้ไปนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม
หมูแดงกับปอเปี๊ยะทอด
อืม อืม
ไส้ไก่ผสมกุ้ง
อืม
แล้วก็มี Noodle Garden เดี๋ยวลองมาดูกันครับ
อืม
ว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไง ส่วนน้ำเฮ้ยนี่เขาชอบไหม ดูดู
สั่งมากินดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เล็งๆไว้มีนี่เล็งๆไว้ นี่เขาเห็นเขาเห็นว่าน่าเป็น signature เขา ไม่
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไร มันเป็นกาแฟปะ เอสเปรสโซ่
อะโฟกาโต้
เออ เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่
อาราบิกา
น่าจะเป็นกาแฟนะแต่ว่ามันเป็นไอติมป่ะ
เรากิน ไอติมไหมลองกินไหม
เออน่าจะกิน
เออ
ถ้าเป็นไอติมแบบไม่ใช่เป็นกาแฟล้วนเขาน่าจะกินได้อยู่
เดี๋ยวเราลองกินดูก่อนว่าเราอิ่มไหมเราค่อยไปกิน
ดูแพนดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยเขาเห็นป้ายเลยป่ะ
อื ม
นี่นี่เราดูด้วย นะเขามีอยู่
อ่ะ
ก็เลยลองชิมดูว่ามันเป็นยังไง น่ากินครับบรรยากาศดีสบายๆร้านแบบเรียบๆบรรยากาศดีอะ
อืม
เดี๋ยวเราถ่ายถ่ายตองดูบ้างครับว่าชุดตองเขาเป็นยังไงครับดูผมมันพร้อมออกกำลังกายครับเราไปดูชุดตองบ้างมาเดี๋ยวถ่าย นี่นะครับชุดตองครับพร้อมที่จะออกกำลังกาย
ชื่ออะไร
นี่คือบรรยากาศร้านนะครับ ผมมานี่คือน่าจะเป็น คนแรกๆเลยนะครับ
คนแรก ไม่ได้คนแรกเราไม่มีคน
เขาน่าจะมาเย็นๆอะเนาะ อันนี้แบบเรามาแรกๆเลย ไปเดินดูปะล่ะ
ไป
ถ่ายรูปรอ นี่ครับเราพาตองมา ในสวนข้างในนะครับเนี่ย มาถ่ายรูปนะครับ <laughs> อันนี้คือตองนะครับ บรรยากาศร้านภายนอกนะครับข้างนอก ขอถ่ายรูปตองกันนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ไป
ได้ยัง
ถ้าถ่ายรูปไหนต่อนี่ไหม ข้างหน้าเดี๋ยวผมอยากบอกว่าอากาศดีมากแดดเย็นๆสบายๆครับ โอ้โหสุดยอด เนี่ยดูดิดูลมดิดูลมโอ้โห นั่งกินชิวๆเลย อากาศดีต้นไม้สวยครับ
อืม
ร่มรื่น ไม่ค่อยมีรถครับเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านข้างใน
อืม
เราไปหาอะไรกินดีกว่า ข้างในเราสั่งไว้ครับ
ไป
เราถ่ายรูปนี้ก่อน
ไป
เราถ่าย ตอนนี้อยู่ ดูไฟครับสวยไหมครับ
เออลมเย็นมาก
เย็นนะ
ลมเย็นหัวปลิวเลย
ร้อนๆเลยครับนี่คืออาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดครับ
ลม
เต้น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  เต้นเต้นเต้นอันนี้อะไรนะ
ปอเปี๊ยะเฮ้ย
ปอเปี๊ยะเฮ้ย เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะแล้วนี่คือ
ปอเปี๊ยะ เฝอ
เฝอต้องสั่ง
เหมือนเดิม
ชา
ชาไทยเหมือนเดิม
ชาไทยส่วนผมก็เป็นฮันนี่เลมอนฮะ ผมไม่ค่อยชอบอะไรพวก หวานๆมากครับอันนี้เขามากินกับอะไรอ่ะ
กินหกอันนี้ไงห่อปอกกิ่ง
อ๋อโอเค ลองชิมเลย
ยังขอถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายรูปก่อน <laughs> โอเคครับ
แล้วผมไม่เดี๋ยว แล้วก็เอามา
นี่ช้อนเขามาพร้อมกับอันนี้เลยนะ น่าจะเป็นน้ำอุ่น
เฮ้ยมันมีหมูกรอบเลย
เฝอแบบ มีหมูกรอบนะครับ
เออนี่ไงก็ชิ้นใหญ่อยู่นะ
ลองชิมเลยครับ
เฮ้ยมันมีหมูกรอบ
นี่เฝอแบบมีหมูกรอบ
อันดับแรกคือน้ำซุปอ่ะ อืม อร่อยเลยไม่ต้องปรุง
มันจะรสชาติคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเงี้ยเหรอ
อืมคล้ายๆข้าวต้ม
อันนี้แต่ว่าผมกินนี่อยู่ครับ
อืม
เป็น ฮันนี่เลมอน
หมูยออุบล อืม
เฝออุบล
อืม
นี่ปอเปี๊ยะครับ
อืม
แล้วก็นี่ก็ หมูแดงก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด อืม
แล้วรสชาติถูกปากไหม
ถูกปากของก๋วยเตี๋ยว อืม โอเคอร่อย เดี๋ยวให้บอยลองชิมด้วยนะ ชิม
เขาจะชิมนี่
อืมอืม
นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดง
อืม
ไข่ เขากินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จะห่อผักด้วยก็ได้
ใส่นี่เหรอ ห่อผักด้วยเหรอ
แล้วแต่ลองกินแบบนั้นก่อน
ลองลองชิม อืม
อืมอืม
นึกถึงซาลาเปาอ่ะกับก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม
ไส้เหมือนซาลาเปาอ่ะที่กินซาลาเปาอ่ะซาลาเปาหมูแดง
อ๋อ
แต่มาจากก๋วยเตี๋ยวหลอด เดี๋ยวนี้ผมชิมนี่เลย อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะอะไรนะกุ้งผสมกับ
ไก่
ไก่ texture ประมาณนี้
อืม เนี่ยน้ำจิ้มอยู่นี่
ไหน
นี่ไง
ใช่เหรอนี่ไม่เหรอปอเปี๊ยะ
ใช่ อ๋อ
ไม่ใช่ปอเปี๊ยะ กินได้ กรอบๆ
อืม
ไอ้หวาน หอมดี เอาไม่เอากินกับเฝอเหรอ
ใช่
เฝอนี่กินกับก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม
อืมไม่เคยกินเลยเขากินไง
ก็คือกินอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ปรุงเพิ่ม
อันนี้หอมดีอันเนี้ยเขาเขาทำแป้งบางดีนะ
อืม
เนี่ย สมัยเด็กๆกินบ่อยแม่ซื้อให้กิน กับยาย แป้งบางอร่อย
อืม
มีทีเด็ดผม อันนี้เลมอน
อืม
ผมว่าน่าจะเขาให้คนก่อนนะ
อร่อยไหม
เปรี้ยว หอมเลมอน ก็ซ่าโซดา
อืม
ชอบกินอะไรสดชื่น อ่ะตองลองกินนะเฮ้ยผมยังไม่เคยกินเฝอชิมเฝอ ลองชิมนะขอลองชิม
อืม
อารมณ์แบบก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบ โอ้โหแล้วหมูกรอบชิ้นเบ้อเริ่มเลย
อืม
อืม
เป็นไง
รสดีนะ
ปรุงเบา
อร่อย นี่นี่ปรุงยัง
ไม่ปรุง
คือผมเป็นคนที่ไม่กินรสจัดอะ
อืม
แต่กินอย่างเงี้ยคือแบบ อร่อยอะอร่อยกับหมูกรอบ ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวหลอดอร่อยเลย
ใช่
ปกติกินเฝอเขารสชาตินี้ไหม
แบบนี้เลย
อืมอร่อยอันนี้ทุบชอบ อันนี้ดี
อืม
อร่อยเลย
โอเค ขอตัวไปกินก่อนบ๊ายบาย
หมุนรอบ อันนี้ตองเริ่มใส่พริกแล้วนะครับ
เลือกสิ
เริ่มปรุงแล้วครับ
อันนี้คืออะไร
เขาทำน่ารักมากเลยอะ
อืม
แต่ดู detail ของเขานะแบบเหมือนเขาชอบต้นไม้ดูดิแต่ต้นไม้ก็จะมีมีไอ้แบรนด์เขานะ
อืม อืม
มีการ์เด้นครับ ดูโทนเขาจะแบบเขียวๆแบบต้นไม้สไตล์แบบสะอาดสะอาดน่ารักน่ารัก ดูสบายตานะอืมนี่มาดูคนกินเฝอครับ
กินเฝอ
อร่อยดีเมื่อกี้เขากินแล้วใช้ได้
อืม
แต่ไม่ค่อยอยากกินเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปวิ่ง
อืม
เดี๋ยวจุก ก็กินนิดๆหน่อยๆ จริงๆเขาว่าน่าจะวิ่งก่อนแล้วค่อยมากินจะดีกว่า เพราะเพราะที่นี่เขาเปิดกันดึกเนาะ
อืม อืม
มาลองชิมนี่ดิ
ว่า ว่าจะลองกินเบาๆนะ
ลองชิมเนี่ยแป้งเขาบางดีอะชอบมากเลยลองกินดู
อืม
เป็นไง
อืม
นะแบบเคี้ยวแล้วมันบางร้านมันจะแข็งใช่ปะล่ะอันนี้แบบแบบ
อ่ะ บอลอันนี้บอลกินไปยัง
กินแล้วชิ้นหนึ่ง
อืมอืมได้ยินเสียงกรอบไหมอืม
เออกรอบไหม แต่เอ้ยแต่เขายังไม่ลองชิมชาชาเนี่ยชิมก่อน
อืม
น่าจะถูกใจตองอันเนี้ยชาเนี่ย
อืม เดี๋ยวขอชิมชาก่อนดิ
เขาไม่ใช่ชาอันนี้มันเป็นฮันนี่เลมอนโซดา
อืม
เขาชอบกินอะไรที่มันสดชื่นอ่ะ
อืมอร่อยอยู่
อืมแล้วก็
ก็
นี่
อืม
ชิมดิก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วว่าจะ
กินกินแบบไม่ได้ใส่ผักเลยนะ
มาลอง อ้าวแล้วปกติเขาใส่ผักไงวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินไปเลยไม่เป็นไร
เขาไม่เคยกินเลยใส่ผัก
<laughs> มูมามากกินแบบคำใหญ่เลยนะ
อ่าลองกินรสชาติเหมือนอะไรเหมือนที่เขาบอกว่า
อืม อืมอร่อยดีนะ
รสชาติเป็นไงความรู้สึกอ่ะ
มันหอม มันหอมเครื่องเทศ
อืมเหมือนที่เขาบอกว่าซาลาเปาไส้หมูแดงอ่ะ
อืม
กับก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่ะ <laughs> อันนี้เลย
อืมหอมเดียว
ให้เวลาตองกินก่อนนะครับ
อืมโอเคบ๊ายบาย
นี่นะครับตองดูครับโอ้โหกินหมดนี่หมดเลยครับกินอยู่คนเดียวครับ
ดูนะคน
ไม่หิวแน่นะ
คนสั่งไม่กินคนกินไม่สั่งนะคะ
เขาอิ่มแล้วกินไม่เยอะเขาจะไปวิ่งเขาจะออกกำลังกายแล้ว
อืม
แซ่บอ่ะ
เดี๋ยวจะลองกินกับผัก
โอ้โหเนี่ยผักครับเขาให้มาตั้งเยอะฮะกินไปแค่ต้นเดียวไม่ใบเดียว นี่ถ้าแม่เขามานะผักหมด
กินอยู่ไหม
<laughs> เห็นบางรายการเขาแบบมีผักนะเขากินผักอ่ะ
อืม
บางช่องเขากินแต่ผักอย่างเดียว เตรียมไปวิ่งใช่ไหมเนี่ยนะเพิ่มพลังไปก่อน
อืม อืม ก็ บรรยากาศร้าน นี้เราก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะเนื่องจากเรา กินอิ่มมากแล้ว
อิ่มแล้ว บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเรา
ไปออกกำลังกายต่อ
ไปออกกำลังกายต่อเบอร์นิดนึง บ๊ายบาย